ว้าย ป้า นี่ เข้าห้องผิดแล้วค่ะ
จะเข้าห้องผิดได้ไง ถ้าเกิดฉันเข้าห้องผิดเนี่ยฉันจะมีคีย์การ์ดอะฮะแล้วฉันสั่งแล้วใช่ไหมว่าให้แกเก็บข้าวเก็บของออกไปนี่ยังไม่เก็บอีกเหรอฉันให้เวลาแกหนึ่งชั่วโมงเก็บข้าวเก็บของออกไปถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกรปภมาเฉดหัวแกออกไป
ป้า ป้าเป็นใครเนี่ยฮะมาถึงก็สั่งโน่นสั่งนี่โน่นเจ้าของห้องยังไม่ว่าอะไรเลย
ฉันนี่แหละเจ้าของห้อง
อู้ตายแล้วคนแก่สมัยนี้เขาตู่ของคนอื่นกันหน้าด้านๆแบบนี้แล้วเหรอโน่นเจ้าของห้องนั่งขี้อยู่ในห้องน้ำโน่น พี่วีขาช่วยหยุดขี้รีบล้างตูดแล้วมาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะมีแก่ที่ไหนก็ไม่รู้มาอ้างตัวเป็นเจ้าของห้อง
วีอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่วีเนี่ยเขาเป็นผัวหนูแล้วก็เป็นเจ้าของห้องหมายความว่าห้องนี้มันก็ห้องหนูเหมือนกันค่ะ
ทองน้องทองน้องทอง
จะไม่ให้พูดได้ไงคะพี่วีตีป้าเนี่ยบุกเข้ามาในห้องมาไล่ทองจากห้องพี่วีเอาโฉนดเนี่ยไปตบหน้าไล่มันออกไปเลยค่ะ
น้องทองนี่แม่พี่เอง
คุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่พี่วี ตัวจริงยังสาวยังสวยอยู่เลยนะคะคุณแม่
ฉันมีเรื่องจะ คุยกับลูกชายฉัน ออกไปรอข้างนอกก่อน
ได้ค่ะเชิญตามสบายเลยนะคะคุณแม่
วี มีอะไรจะขอโทษแม่ไหม
พี่วีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบห้าครับ
นี่ไงโตพอจะมีลูกมีเมียได้แล้วด้วยซ้ำ มัวแต่หงอเป็นลูกแหง่ติดแม่แบบนี้เมื่อไหร่จะโตสักทีละคะ
ไม่มีครับ ผมไม่ต้องขอโทษอะไรแม่ครับเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิด
อย่างนี้ยังไม่ผิดอีกเหรอลูก ลูกดื้อกับแม่อย่างนี้ยังไม่ผิดอีกเหรอฮะแต่ก่อนลูกไม่เคยเป็นแบบนี้เลย อ๋อเพราะอีผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมมันปั่นสมองลูกให้ลูกดื้อกับแม่ใช่ไหม
แม่ ผมโตแล้วนะครับไม่ใช่เด็กแล้วอะ ผมมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ต้องให้ใครมาปั่นหัวผมหรอก แม่ ผมรักน้องทองเขาจริงๆนะครับ เขาเป็นแฟนผมอะ ทางพฤตินัยจะเรียกว่าเราเป็นสามีภรรยากันก็ได้นะครับ คือ ผมมีอะไรกับน้องเขาแล้วอะครับ ผมก็เลยอยากรับผิดชอบชีวิตน้องเขาครับ โดยการที่ให้น้องเขาอยู่ในห้องนี้เนี่ยโดยที่ไม่เก็บค่าเช่าครับแม่
ลูก ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแกไม่เคยมีแฟนเลยสักคนเดียวนะแล้วแกรู้เหรอว่าไอ้หน้าตาความรักนี่มันเป็นยังไงฮะตอบแม่สิ แล้วแกจะเอาไอ้ผู้หญิง แบบนี้นะ แบบนี้นะมาเป็นเมีย
ก็เพราะผมไม่เคยมีความรักสักครั้งเลยยังไงล่ะครับแม่ ผมถึงได้รู้ว่า ความรู้สึกที่ผมมีให้น้องอ่ะ มันไม่เหมือนกับความรู้สึกที่ผมมีให้ใครมาก่อนเลยนะครับจริงๆนะครับ
วี แม่จะบอกอะไรให้ฟังนะ วันนี้ ไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นความหลงลูกกำลังหลงมันเข้าใจไหมหลง แม่จะขอเตือนนะ ว่าให้ลูกอะ ออกมาจากเกมนี้ซะถ้าไม่อย่างนั้นนะลูกเองจะเป็นคนเจ็บ
แม่ แม่หยุดสั่งผมสักทีได้ไหมอะ ความรู้สึกของผมกับน้องมันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวผมเถอะครับ ให้ผมได้เรียนรู้เองได้ไหมครับแม่ได้ไหมครับ สุดท้ายถ้ามันจะต้องมีคนเจ็บอ่ะมันก็คือผมไม่ใช่หรอ ผมเองอ่ะแล้วแม่มายุ่งอะไรอ่ะครับ ยุ่งทำไมอ่ะ
ฉันว่า แกอาการหนักแล้วนะ ไป ไปเร็ว ไปกลับไปคุยกันที่บ้าน
ไม่ไปครับ แม่จะกลับแม่ก็กลับไปเลย ผมจะพาน้องไปกินข้าว เสร็จแล้วค่อยกลับครับ
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่สำคัญ เขาคนนั้นคือเธอหรือเปล่า